อีกสักทีเถอะ
เอาสักที
ดู
แน่
มันดีมากฮะ
เราหมักและปรุงมาให้คุณเรียบร้อยแล้วแค่เอาไปทอดแล้วกินได้เลย
ลุยครับ พริกกระเทียมลุย เดี๋ยวก่อน โอ้โห
มีติดตู้เย็นไว้นะคะเพราะมันสามารถใส่ฟรีซได้ถึง2 เดือนด้วยกัน
เนี่ย น้ำพริกไก่ฮะ
ไม่โฟกัสเอาใหม่พูดใหม่วางใหม่
แหนมปีกไก่ครับเนี่ย
อ่ะพูดอีกที
แหนมปีกไก่ครับ เวลากินนะฮะดูนะฮะลุยฮะ
จวดไป เป็นไงล่ะ ของคุณดีจริงๆฟาดฟู้ดนะจ๊ะ
ร้อนมากเฮ้ยก็ดี มันดีมากๆเข้าเนื้อเปรี้ยวกลมกล่อมกำลังดีเค็มได้ที่กินกับข้าวเหนียวลุย
นี่นะคะเราจะมาตอบคำถามของหลายๆคนนะคะที่ถามว่าทอดของอย่างไรให้อร่อยนะจ๊ะจะไปทำให้ดูมันไม่ยาก
ถูกต้องครับ ใช่ง่ายมากๆอันดับแรก
นะ อันดับแรกต้องมีของให้ทอดก่อนอันประกอบไปด้วย
ถูกต้องครับ อันนี้ก็คือไส้กรอกอีสานแล้วก็แหนมสามชั้นแล้วก็แหนมปีกไก่ครับจากฟาสต์ฟู
จากฟาดฟู้ดทั้งหมด้เลยนะคะ
ด ถูกต้องครับว่าในเรื่องกระทะนะครับถ้ากระทะแบบเครื่องเทฟลอนคือดีมากๆเพราะมันทำให้ไม่ให้ติดกระทะข้อที่2คือน้ำมันต้องท่วมหมายถึงว่าต้องเยอะนิดนึงนะครับใส่ไปทั้งขวดอย่าไปเสียดายเพราะน้ำมัน
อย่าเสียดาย อย่าเสียดายน้ำมัน
ทอดเสร็จกรองแล้วเก็บไว้ใช้ใหม่ได้ข้อที่3คือน้ำมันต้องร้อนอุณหภูมิต้องได้เทสให้ดูนะครับอย่างนี้กระเทียมนะครับ
ยังไง
ถ้ามันร้อนที่ลงไปปุ๊บแป๊บเดียวเขาขึ้นมาเลยถ้าขึ้นแบบนี้เพราะว่าได้ที่แล้วเทสต่อไปเลยครับลงเลยนี่ลงไปเลย3ชั้นลงไปนะฮะค่อยๆลงไปเรื่อยๆ
อันนี้คือแหนม3ชั้นนะคะจากฟาดฟู้ดของวดีและโอป้าเองนะจ๊ะ
ใช่ครับใส่ลงไปนะครับจะฟูฟ้านิดนึง
เราหมักมาให้พร้อมในซองเลยนะคะดังนั้นคุณเอาไปทอดอย่างเดียวแล้วทานได้เลยเลิศ
นี่ ถูกต้องครับ ใช่เลิศจะใส่แหนมสามชั้นไปก่อนนะครับเพราะว่าแหนมสามชั้นนี่จะสุกช้ากว่ามันจะออกแล้วมันจะแข็งกับกรอบเนี่ยใช้เวลาสักพักหนึ่งหมายว่าเราทอดในเตาเดียวกันนะ
อ๋อ ก็คือให้เอาของที่จะสุกช้าลงไปก่อน
ถูกต้องครับ
เราจะเอาปีกไก่ลงแล้วนะ
ใช่ครับแล้วเวลาใช้ไฟกลางนะอย่าใช้ไฟแรงมากๆพอใช้ไฟแรงมากเดี๋ยวอาจจะทำให้ดำและไหม้ได้นะครับมีปีกไก่ลงไปนะครับ
ใช้ไฟกลางเพื่อจะให้มันสุกได้ทั่วถึงในขณะเดียวกันมันก็กรอบเดือดด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ถูกต้อง ถูกต้องใช่ใช่ใช่ใช้ไฟกลางๆไว้ค่อยๆ
ไฟใช้แรงไปข้างนอกสุกข้างในยังไม่สุกอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ค่อยๆไล่ไปค่อยๆไล่น้ำออกจากแหนมถ้าน้ำออกเยอะแหนมก็จะเปรี้ยวและเข้มข้นมากขึ้น
นะคะ
ตามลงไปได้เลยนะครับวันนี้เริ่มได้ที่แล้วนะครับใส่ลงไป
ตามมาจาก ไส้กรอกอีสานของเราจะแบบเปรี้ยวๆนะออกเปรี้ยวนิดๆใครชอบแบบ
เปรี้ยวๆครับเปรี้ยวๆ
เปรี้ยวๆนี่ต้องจากฟาดฟู้ดเลย
ต้องแช่ ช่องธรรมดาไว้สัก2-3 วันนะครับเปรี้ยวสะใจแน่นอนอันนี้การันตี
คือพอซื้อของเราไปอะค่ะถ้าเกิดสมมติเอาไปทอดเลยกินเลยมันจะเปรี้ยวใน นิดๆแต่ถ้าอยากใครได้เปรี้ยวเยอะก็ทิ้งไว้ในช่องธรรมดาก่อน
ใช่ ใช่แล้วครับ
มันก็จะเปรี้ยวขึ้นแล้วค่อยเข้าช่องฟรีซเก็บไว้ได้
นี่
1-2 เดือนเลยนะได้เลยนะคะ
ใช่ครับเอาตามที่เราชอบเลยครับแบบไหนก็ได้นี่เริ่มได้ที่แล้วเริ่มเหลืองแล้ว
โอป้าหมายถึงว่าเอาตามความกรอบความสุกที่ทุกแต่ละคนชอบนะคะ
ที่เราชอบกินอ่ะ ถูกต้องครับ
มาแล้วนะคะสำหรับไส้กรอกอีสานนะคะแหนมสามชั้นและแหนมปีกไก่จากฟาดฟู้ด
ถูกต้องครับเรามาดูที่ไส้กรอกอีสานก่อนเลยนะครับนี่
ให้ดูความฉ่ำข้างใน
ความฉ่ำนะครับเราวางไว้
เนี่ยเดี๋ยวมันจะทำท่าจะกินแล้วไม่ทันจะให้ใครดูอะไร
นี่ฮะโอ้โห
นี่แต่ที่บอกใครสรรหาไส้กรอกอีสานเปรี้ยวๆต้องจากฟาดฟู้ดนะจ๊ะ
ลุยฮะ โอ้
เอาไปทอดก็อร่อย
ตอนนู้น
ย่างได้ด้วย โอ้โหพริกเม็ดหนึ่ง คุณจะกินไม่ใช่ กินครึ่งชิ้นกับพริก 1 เม็ดเหรอคะ
ดี ดีมากลุยฮะ โอ้ ทุกคน
อ๋อจ้ะ แล้วแต่เลย
เนี่ย
นี่คือแหนมสามชั้น
น้ำสามของเรานะฮะนี่ฮะเข้มข้นแน่นอน
ข้าวเหนียวต้องมาแล้วแหละเรามีข้าวเหนียวหรือเปล่าอะ
ก็เดี๋ยวมากลุยครับ
ซื้อไปแกะถุงทอดปุ๊บอร่อยเลย
เดี๋ยว กระเทียมหน่อยนึง
กระเทียม
โอ้โห
ของเนี้ยบางอย่างพอมันกินเข้าไปมันช่วยชูรสนะชูรสของของที่เรากิน
รส
และแหนมปีกไก่นะคะ
เดี๋ยวอีกรอบนึงอยากเห็นครั้งนึงครับ
อะไรคะคุณ
ไส้กรอกอีสานของเรา แบบนี้
นี่ เห็นไหมมันยังฉ่ำอยู่นะเอาพริกปักลงไป
พริกปักพริกปัก
โอเค
มา
เฮ้ย2 เม็ดเลยเหรอ
พริกปักมา3 เม็ดไปเลยอย่างเงี้ย
บ้าบอ
มา
เด็กๆไม่ควรเลียนแบบนะคะเป็นความสามารถเฉพาะตัว
ลุยฮะ โอ้
เปรี้ยวเผ็ดกลมกล่อม
ฟาดฟู้ดนะอร่อยทุกอย่างไม่ใช่แค่แหนมน้ำพริกต่างๆก็เด็ด เปี๊ยะก็อร่อยแคบหมูอะไรนะน้ำพริกแคบหมูก็ดีทุกอย่างเด็ดหมดครับสุดยอดมากครับ จำได้